สำหรับปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันหรือว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆที่สร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากครับก็ทำให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมยกเครื่องครั้งใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการตั้งศูนย์ One Stop Service และก็ War Room ขึ้นนะครับเริ่มให้บริการประชาชน หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ผ่านสายด่วนคือ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเปิดเผยข้อมูลนะครับเกี่ยวกับคดีความเสียหายที่เกิดจากอาชญากรรมออนไลน์ตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนสิงหาคมในปีนี้นะครับมีจำนวนคดีมากถึง สามแสนสองหมื่น คดีเฉลี่ยวันละ หกร้อย คดีความเสียหาย สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทหรือเฉลี่ยวันละ แปดสิบ ล้านบาทจึงได้จัดตั้งศูนย์ต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์เป็น One Stop Service สำหรับประชาชนและใช้ติดตามสถานการณ์สั่งการป้องกันและปราบปรามโจรออนไลน์ครับโดยมี War Room และใช้เทคโนโลยีรวบรวมข้อมูลทั้งด้านการเงินการใช้โทรศัพท์และธุรกรรมต้องสงสัยเชื่อมโยงกับสมาคมธนาคารและผู้ให้บริการโทรคมนาคมซึ่งผู้ถูกหลอกลวงนั้นก็สามารถแจ้งที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ของตำรวจไซเบอร์และจะมีทั้งระบบคู่สายและระบบ เอ ไอ ในการคัดกรองข้อมูลเพื่อส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีครับตั้งเป้านะครับจะสามารถอายัดบัญชีได้ภายในหนึ่งชั่วโมงเพื่อหยุดการไหลออกของเงินที่ถูกหลอกลวงจากเดิมที่อาจต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนและเมื่ออายัดเงินได้ทันครับผู้เสียหายจะได้รับเงินคืนใน เจ็ด วันทางนี้มั่นใจภายใน หก เดือนครับจะเห็นตัวเลขอาชญากรรมออนไลน์ลดลงอย่างชัดเจน